บทนี้ใช้กับ Offer เขียนอะไร มาเล่นเกมกันครับ เกมที่ 1 สมมุติในมือผมถือซองจดหมายใสๆที่คุณสามารถมองทะลุเห็นข้างในได้ ด้านในซองผมใส่แบงค์พันไว้ ผมจะถามคุณว่า คุณยินดีแลกแบงค์500กับซองในมือของผมไหมครับ ผมขอเดาว่าคุณยินดีแลกเป็นอย่างยิ่ง ก็ทำไมจะไม่ล่ะ กำไรเห็นเห็น เกมที่ 2 ถ้าเปลี่ยนใหม่ คราวนี้ในมือผมถือซองจดหมายธรรมดาทั่วไปที่คุณมองไม่เห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างใน เช่นเคยครับ ผมถามคุณว่าคุณยินดีแลกแบงค์500กับซองในมือผมไหมครับ คราวนี้ผมเชื่อว่าคุณไม่ค่อยจะยินดีเสี่ยงเท่าไหร่จริงไหมครับ นี่คือเกมที่มีการทดลองเล่นจริง โดย Drew Eric Whitman จากเวิร์กช็อปที่ชื่อ Cashvertising รู้อะไรไหมครับ หลักการโฆษณากับการขายก็เหมือนกับเกมนี้แหละครับ กลุ่มเป้าหมายลังเลและส่วนมากตัดสินใจไม่ซื้อ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังจากต้องจ่ายเงินไปมันคุ้มค่าหรือเปล่า มันจึงเป็นหน้าที่ของเจ้าของสินค้าและคนทำโฆษณาอย่างเราที่จะต้องรับผิดชอบกับความลังเลนั้น และรับผิดชอบต่อความผิดหวังที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาตัดสินใจซื้อไปแล้ว ก่อนหน้านี้เราได้ทำ rejection list กันไปจำได้ใช่ไหมครับ หนึ่งในการปฏิเสธที่อาจเกิดขึ้นและมักเกิดขึ้นก็คือไม่รู้ว่าของมันดีจริงหรือเปล่า ผู้ขายอย่างเรามีหน้าที่ตอบกลับไปว่า ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมรับผิดชอบเอง เขียนทำไม มนุษย์ทุกคนเชื่อว่าตัวเองมีเหตุผล เขียนยังไง สร้างความมั่นใจด้วยการรับประกันครับ ในประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกา คุณสามารถเอาเสื้อผ้าที่ซื้อมาไปคืนได้ ถ้าคุณเกิดรู้สึกว่ามันไม่น่าพอใจ ผลเป็นยังไงล่ะครับ มีคนกลุ่มหนึ่งถือโอกาสซื้อเสื้อเพื่อใส่ไปงานสังสรรค์ จากนั้นก็นำมาคืน แต่คนจำนวนนี้มีไม่มากนักหรอกครับ และธุรกิจเสื้อผ้าก็ไม่เคยเจ๊งจากการโดนพวกฉวยโอกาสเหล่านี้เอาเปรียบ ตรงกันข้ามครับ การรับประกันกลับทำให้ผู้คนกล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้น แล้วธุรกิจของคุณล่ะครับ มีการรับประกันอะไรให้ลูกค้าบ้าง ห้ามลืมที่จะบอกลงไปในโฆษณาเด็ดขาดเลยนะครับ 1. ถ้าคุณขายสินค้าดิจิทัลแบบผม รับประกันคืนเงินเต็มจำนวนไปซะเลย 2. ถ้าคุณขายสินค้าที่มีมูลค่าสูง ลองรับประกันการซ่อมแซม เปลี่ยนอะไหล่หรือเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้ดีไหมครับ 3. ถ้าคุณขายสินค้าที่ใช้แล้วหมดไป ลองรับประกันสภาพเมื่อของถึงมือลูกค้าดูสิครับ ถ้าได้รับของแล้วสินค้าไม่ตรงปก เปลี่ยนให้ใหม่ทันที 4. ถ้าคุณขายอาหารหรือสินค้าอื่นที่คำว่าคุณภาพมีค่าไม่เท่ากันสำหรับแต่ละคน ลองรับประกันคุณลักษณะสักอย่างดูครับ เช่น ถ้ารู้สึกว่าอาหารไม่สด เราทำส่งให้ใหม่ฟรี ถ้าคุณยังไม่มีการรับประกันใดๆเลย สร้างขึ้นมาเถอะครับ นี่คือการยอมรับความเสี่ยงแทนลูกค้าครับ และมันทำให้กลุ่มเป้าหมายที่เห็นโฆษณากล้าที่จะควักกระเป๋าได้ โดยไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนคนนิสัยแย่ๆโกงนะครับ เพราะคุณจะโดนแน่ๆ แต่มันจะมีปริมาณน้อยมากๆ และที่สำคัญ ไม่ต้องห่วงว่าคนจะแห่กันขอคืนเงิน หรือขอเคลมสินค้าหรอกนะครับ เพราะยังไงก็ตาม ผมเชื่อว่าคุณกำลังขายสินค้าคุณภาพเยี่ยมอยู่ ถ้าลูกค้าได้ลองเขาจะต้องรับรู้ได้แน่ๆ จริงไหมครับ